สวัสดีครับ พบกับผมนายศิรพงศ์ศักดิ์สิทธิ์จากบริษัทศักดิ์สิทธิ์เฟอร์นิเจอร์ไม้สักแพร่นะครับ มาพบกันใน EP ที่ 2 นะฮะ เป็น EP ของการผลิตเก้าอี้นะครับ ในการ ประกอบชิ้นส่วนของเก้าอี้เนี่ยว่ามีขั้นตอนกระบวนการยังไงนะฮะมีการเตรียมวัตถุดิบนะฮะจากการเลื่อยแล้วนะครับ เรามีขั้นตอนเป็นยังไงบ้างนะฮะวันนี้นะฮะเรามายืนอยู่ที่กองไม้นะฮะขนาดใหญ่นะครับ เป็นไม้อปอนะครับ เป็นไม้สวนป่า นะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ วันนี้ พร้อมจะมานำเสนอนะครับ สิ่งดีๆนะครับ ขั้นตอนการผลิตของโรงงานศักดิ์สิทธิ์เฟอร์นิเจอร์ ครั้งแรกนะครับ และจะมีครั้งต่อๆไปนะครับ ในเรื่องของกระบวนการผลิตว่า แต่ละกระบวนการนะครับ เราคัดสรรไม้ที่มีคุณภาพ เราคัดสรรช่างที่มีคุณภาพนะครับ ขนาดไหนนะฮะลองมาดูได้นะครับ ตอนนี้เราเดินวนมา ตอนนี้เราขออนุญาตปิดจมูกก่อนนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ย ช่างนะฮะกำลังเตรียมนะฮะอะไรนะฮะของเก้าอี้อันนี้เป็นตัวอะไรครับ
แวงเจ้า
แหวงเนาะ
เจ้า
ชื่ออย่างแล้วนี่ ชื่ออาอย่าง
อานอมเจ้า
อานอมเนาะอันนี้จัดแหวงนะครับ
เจ้า
ก็คือ
เจ้า
ไอ ตัวที่ว่าเป็นส่วนประกอบของพวกขาโต๊ะอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะอันนี้เป็นไม้อะไหล่นะครับ ไม้อะไหล่เนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ไม้แก่นทั้งหมดเนาะอาจจะติดกระพี้บ้างนะฮะแต่ไม้เนี่ยเดี๋ยวถ้าไปถึงกระบวนการโรงงานเนี่ยเราก็จะมีการอัดน้ำยากันมอดอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นไม้โครงเอาง่ายๆนะถ้าภาษาภาคกลางเนี่ยเขาเรียกไม้โครงขาเก้าอี้นะเนี่ยครับผมอันนี้ก็คือมีการจัดเตรียมนะฮะมีเครื่องไม้เครื่องมือในการวัดนะครับ อันนี้ นะครับ ภาษาเหนือเนี่ยเขาเรียกว่าวัดไม้นะครับ หรือว่าการทำให้ ขาไม้เนี่ยให้เป็นรูปเป็นร่างนะครับเนี่ยลองดู เนี่ยกว่าจะมาเป็นทรงกว่าจะมาเป็นรูปร่างเนี่ยนะฮะมีกระบวนการ วิธีการนะฮะในการทำเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้เลื่อยขานะฮะ เลื่อยขาเก้าอี้ นะครับ ซึ่งเป็นกระบวนการที่ใช้ความชำนาญค่อนข้างสูงนะฮะเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูว่าเวลาเลื่อยออกมาเนี่ยหน้าตานะฮะพวกขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ซึ่งต้องใช้ความชำนาญค่อนข้างสูงนะฮะเพราะว่าเป็นช่างนะฮะในการทำเก้าอี้เนี่ยมาหลายสิบปีแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยเรื่องมือเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมอันนี้เป็นขาของเก้าอี้นะครับ เมื่อเลื่อยออกมาแล้วปุ๊บเนี่ยเราจะได้เป็นท่อนๆอย่างนี้นะครับ เพื่อให้ช่างประกอบอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งใน EP นี้เนี่ยพิเศษนะครับ ที่นี่ที่เดียวไม่มีโรงงานไหนนะครับ ที่ เปิดเผยว่านะครับ กระบวนการผลิตเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ อันนี้พิเศษสุดนะครับ นะ ต่อมาครับ ต่อมานะ เราเดินมาครับผมก็มาดู ตอนนี้จะเป็นกระบวนการนะครับเมื่อเราเลื่อยขาเป็นท่อนเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย จะมีการเจาะขานะจะมีช่างอีกทางนึงก็คือเจาะขานะ อันนี้เป็นกระบวนการในการเจาะขานะ เจาะขาเป็นยังไงนะ เนี่ยครับผมเจาะขานะ ว่า เป็นการเจาะเดือยเจาะอะไรต่างๆนะครับก่อนที่มีการประกอบนะครับฉะนั้นเนี่ยเราจะมีวิธีการวัดนะฮะค่อนข้างแม่นยำนะครับเวลาเจาะออกมาในหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ จะประกอบเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าวิธีการกระบวนการเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับเนี่ยครับอะไรนะฮะที่เขา เอามาทำนะฮะอะไรทุกอย่างเนี่ยนะฮะเป็นไม้ที่มีคุณภาพนะ สวยงามนะฮะตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นขาเก้าอี้นะฮะ ขาเก้าอี้ของโรงงานศักดิ์สิทธิ์เฟอร์นิเจอร์นะครับมีการผลิตอะไรเนี่ยขึ้นมาก่อนแล้วก็ค่อยประกอบทีหลังนะครับ ก็ลองมาดูได้นะครับเมื่อ เราเตรียมอุปกรณ์เตรียมไม้อะไรเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะมาประกอบนะฮะหน้าตาเก้าอี้มันก็เป็นอย่างนี้ นะครับเก้าอี้สวยงามมากนะครับเป็นเก้าอี้ไม้แผ่นเดียว เก้าอี้ไม้แผ่นเดียวสวยงามนะครับขนาดสวยงามมาก สวยนะฮะลองมาดูได้นะฮะเดี๋ยวลองพามาเดินดูนะครับ ลองมาครับผม อันนี้เอาง่ายๆว่าอันนี้เป็นโต๊ะทำงานนะครับฉะนั้นเนี่ยการทำงานอะไรต่างๆของช่างไม้เนี่ยนะฮะก็จะเป็น ลักษณะประมาณนี้นะฮะมีขี้เลื่อยประมาณนี้มีอุปกรณ์มีขามีอะไรพวกนี้ มีหัวหมูนะครับในการขัด ขาเก้าอี้นะฮะ เป็นยังไงบ้าง เนี่ยครับผม ขาเก้าอี้ นะฮะ ทุกกระบวนการเนี่ยค่อนข้างยากนะครับผมฉะนั้นเนี่ยเราต้องอาศัยนะฮะฝีมือความชำนาญค่อนข้างสูงนะครับ นี่ครับผมอันนี้เตรียมอะไร นะเตรียมไว้ประกอบทำไปเลยทำไปเลยทำไปเลย อันนี้เตรียมอะไรมาประกอบนะครับ เนี่ย นะเมื่อกี้เราเห็นในช่วงต้นๆของ EP เนี่ยเราจะมีไม้นะครับไม้คานไม้โครงสร้างเนี่ยนะครับก็จะมานำประกอบกับพวกขาที่เราเลื่อยอยู่นะฮะฉะนั้นเนี่ยใกล้จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะใกล้จะเป็นรูปเป็นร่าง ลองดูนะครับดูอะไรนี่ นี่ครับ เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะเพราะว่าเนี่ยครับผม อันนี้เจาะอย่างนี้ครับ เจาะเดือยใส่ใจครับ เนี่ยครับผมก็อันนี้เป็นการเจาะเดือยนะครับโดยช่างไม้นะครับที่มีความชำนาญเนี่ยมากี่ปีแล้วพี่นัท กี่ปีเนี่ยสาวถึงละ ปีสาวนะครับฉะนั้นเนี่ยก็เป็นช่างนะฮะที่โรงงานศักดิ์สิทธิ์เฟอร์นิเจอร์เนี่ยนะครับก็มีความชำนาญนะฮะในการประกอบเก้าอี้นะครับมาอย่างยาวนานนะฮะก็วันนี้เนี่ยเราได้พามาดูนะครับการสดๆนะครับที่โรงงานผลิตเก้าอี้นะครับให้ลูกค้ารู้ว่าไม้ทุกอย่างนะครับทุกกระบวนการเนี่ย เราผลิตค่อนข้างจะละเอียดนะครับเราเน้นในเรื่องของคุณภาพไม้นะครับผมก็นะเดี๋ยวลองมาดูเก้าอี้ที่สำเร็จนะฮะ ลองเดินไปนะครับอันนี้เป็นแผ่นไม้ พิงหลังเก้าอี้นะครับนะ เป็นไม้สวยนะอันนี้เป็นพนักพิงของเก้าอี้นะครับ เนี่ยครับแต่ละกระบวนการเนี่ยเราขัดเราอะไรก่อนประกอบทั้งหมดนะครับแล้วก็เราจะไปสู่ขั้นตอนการขัดอีกรอบนึงก็คือ ชิ้นงานเราเสร็จแล้วนะครับผมลองดูนะฮะ เนี่ยครับผมก็เราก็จะมีช่างนะฮะในการผลิตนะครับผมลองเดินมาตรงนี้นะฮะ เก้าอี้สำเร็จแล้วนะฮะตรงนี้ เนี่ยครับผมเก้าอี้สำเร็จเก้าอี้กระโปรงเก้าอี้อะไรต่างๆเนี่ย ใน EP หน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะพา มารีวิวเก้าอี้ในแต่ละแบบ ว่านั่งสบายหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราเดินไปตรงนี้นะ เราจะได้มาดูกันนะฮะ เนี่ยครับผมเก้าอี้แบบสไตล์ modern นะครับก็ เดี๋ยวเรามา ปิด EP ที่2นะครับเป็น EP ของ โรงงานประกอบเก้าอี้นะครับ ให้มาดูถึงขั้นตอนการผลิตเก้าอี้ว่า ตั้งแต่ได้ไม้แปรรูปมาแล้วเนี่ยนะฮะมันมีกระบวนการยังไงบ้างนะครับกระบวนการการเตรียมไม้อะไรโครงสร้างขาโต๊ะพิงขาเก้าอี้พิงเก้าอี้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับว่ามีกระบวนการเนี่ยค่อนข้างจะซับซ้อนนะครับแต่ละช่างนะครับก็แยกกันทำนะครับอะไรของใครของมันแล้วผลสุดท้ายมาปุ๊บเนี่ย แล้วมันก็จะมาถึงช่างที่ประกอบนะครับช่างประกอบเนี่ย ถือได้ว่าประสบการณ์การทำงานเนี่ย20-30 ปีเนี่ยนะครับทำมานะครับตั้งแต่วัยรุ่นนะฮะฉะนั้นเนี่ยความชำนาญของเขาเนี่ยนะครับค่อนข้างจะ สุดยอดนะครับค่อนข้างจะมีความมาตรฐานนะฮะฉะนั้นเนี่ยนะฮะฝากนะฮะพี่น้องแฟนเพจบริษัทศักดิ์สิทธิ์เฟอร์นิเจอร์นะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเพจดีๆนะครับของชาวจังหวัดแพร่เพจเฟอร์นิเจอร์ไม้สักนะฮะนึกถึงเฟอร์นิเจอร์ไม้สักนึกถึงศักดิ์สิทธิ์เฟอร์นิเจอร์ไม้สักแพร่ครับสวัสดีครับ